ตอนนี้อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาดูมีร้านเยอะแยะมากมาย นี่นะคะ โซนเนี้ยเพิ่งมีมามาเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะช่วงก่อนโควิดหายไปเยอะ ตอนนี้มากันเต็มเลย แบบว่ามาฝากท้องกันที่นี่ได้เลยค่ะ ปึ๊บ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  เขาอยู่ในตัวแถวใกล้ๆตัวเมืองชลบุรีค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นโซนของกินนะ เดี๋ยวมันมีโซนเสื้อผ้าด้วย เดี๋ยวจะพาไปไปเดินดูอีกทีว่าเขามีเสื้อผ้าอะไรแฟชั่นอะไรกันบ้าง ต่อนะคะ นี่โซนกับข้าว เดี๋ยวเดินดูก่อน มีอะไรบ้าง กับข้าวสำเร็จอะไรอย่างนี้มี ค่ะ นี่ร้านข้าวแกง เยอะแยะเลยค่ะ กับข้าวอลังการเนี้ย เดี๋ยวดูเราจะได้อะไรกลับบ้านบ้าง นี่ค่ะ อ่า ฝั่งนี้ก็มีหมูทอด หมูทอดหม้อค่ะ หมูทอดหม้อ อ่า แล้วก็พวกเนี่ย เกาหลี เกาหลี นี่ ร้านสไตล์ใหม่มาเป็น food truck ค่ะ ใครชอบแนวนี้คะ นี่ เลือกเป็นไม้ๆ แล้วก็เอาไปทอดข้างบนนะคะ นะคะ อ่า ดูเลย ต่อค่ะ ว่ามีร้านอะไรบ้าง อ๋อ อ๋อ โอ้ เคบับนี่สวยอ่ะ น่าทานกำลังพ่นไฟเลยค่ะ ต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นโดนัท โดนัทเสร็จก็จะเป็นข้าวคลุกน้ำพริก น่าทานมากเลยค่ะ เมนูเนี้ย มาดู มาดู โอ้ขาหมู นี่นะคะ แล้วก็น้ำปลา ครบวงจร เป็นศูนย์อาหารนะนะคะ แล้วขนมจีนค่ะ นี่เลย แล้วก็มาร้านนี้ค่ะ ยำเกี๊ยว อืม เย็นตาโฟ เดี๋ยวจะต้องมีร้านนี้ค่ะ ที่เห็นคนเยอะๆเลยเนี่ย คนจะซื้อเยอะ ไปดูหม้อเขาค่ะ อืม น้ำเงี้ยว
ค่ะ แต่แป้งค่ะ
นี่
เงี้ยวหมูพิเศษกลับบ้านเลย
ทั้ง ทั้งทานนี่ทั้งกับ
ใช่ค่ะ
คนเยอะค่ะ
ใส่ไข่ต้มนะ ค่ะ เท่าไหร่คะ ใส่ไข่นะ คิดตังค์ด้วยบิน
ก็มีนี่ค่ะ น้ำตาลสด นี่ โห